모여봐요 today.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สมาชิกชาวใต้ทุกท่านนะคะ วันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตาไปนิดนึงนะคะ ว่าเอ๊ะนะคะ ปกติเออความมันมันคืออยู่ตรงแรกใช่ไหมคะ อยู่ตรงบริษัทและแผนใช่ไหมคะนี่ฟังจนลืมไปหมดแล้วนะคะ ว่าตัวเองจะพูดผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ ค่ะแชมป์รถมาสเตอร์สิริกรสารพลนะคะ วันนี้ค่ะทำหน้าที่แนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับเขาเรียกว่าเมื่อกี้พี่ผลบอกว่าติดอาวุธใช่ไหมคะอาวุธของเราคือสินค้าใช่ไหมคะวันนี้ค่ะเราจะมาไขข้อข้องใจค่ะสำหรับคนสีผิวอ่ะดูเหมือนชาติพันธุ์นะสีผิวที่แตกต่างกันเป็นไงคะคนใต้สีผิวสีอะไรเอ่ยอ่าแทนที่จะขาวใช่ไหมอ่าไม่ใช่นะคะผิวสองสีเขาเรียกผิวสีน้ำผึ้งนั่นเองนะคะนี่ค่ะนี่เป็นก่อนที่มาทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะนี่ผ่านการใช้สินค้าของอะโทมี่นะคะสามปีนะคะไม่เคยที่จะไม่ใช้สินค้าอะโทมี่แม้แต่วันเดียวนะคะใช้แบบนี้มาตลอดนะคะใช้แบบนี้ยังได้แค่นี้ถ้าใครผิวพรรณดีกว่านี้นะคะน่าจะใช้น้อยใช้ระยะเวลาสั้นกว่าแต่ผิวพรรณค่อนข้างดีวันนี้เราใส่สีแดงมานะคะ <laughs> ขอเล่นนิดหนึ่งนะคะวันนี้เราใส่สีแดงมาใช่ไหมพี่ซันมาอ่าเราใส่สีแดงมาค่ะเพื่ออ่าเป็นวันดีๆของเรานะคะวันนี้เรารับสิ่งดีๆไปนะคะค่ะนี่มีหน้าที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับทุกท่านได้รู้จักนะคะฟังเสียงอย่างนี้คงไม่ใช่ชาวใต้เนาะหน้าตาอาจจะคล้ายๆอยู่นะเป็นลูกหลานชาวใต้นะคะเป็นคนภาคอีสานนะคะมารู้จักอะโทมี่ผ่านการใช้สินค้านะคะและจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับสิ่งที่นีได้รู้จักพร้อมๆกันนะคะเขาบอกว่าวันนี้ค่ะระหว่างแดดกับโควิดเรากลัวอะไรมากกว่ากันอ่านะคะมีคนเสียงดังว่ากลัวแดดนะคะใช่ค่ะเมื่อกี้ที่เราออกมาเป็นคะมลภาวะเยอะมากๆนะคะกว่าที่เราจะผ่าเดินเข้ามาถึงห้องนี้ค่ะเรามารู้จักกับสิ่งแรกค่ะก็คือสินค้าตัวแรกของ Atomy นะคะคือตัว Evening Care โฟร์ Set ค่ะอ่าเซตนี้นะคะเป็นสินค้าเปิดใจนะคะถ้าสมมติว่าใครได้ใช้สินค้าเซตนี้แล้วนี่จะบอกได้เลยว่าคุณไม่มีวันเลิกนะคะเพราะคุณจะหลงรักผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ครั้งแรกค่ะตัวอ่าตัวแรกค่ะตัว Deep Cleanser ค่ะตัวนี้นะคะในเซต Evening Care โฟร์ Set เขาจะมีอยู่สี่อย่างในการใช้นะคะแนะนำการใช้สี่อย่างแรกค่ะเช็ดนะคะอะไรต่อคะล้างนะคะแล้วก็ขัดแล้วก็พอกนะคะเรามารู้จักตัวเช็ดก่อนนะคะมีใครง่วงนอนบ้างไหมคะอ่ามีแกะเฮโมฮิมอยู่ในซองที่ได้รับมาทานได้เลยนะคะตัวช่วยอย่างดีในเวลานี้นะคะอ่ะมาดูกันค่ะตัว Evening Care โฟร์ Set ตัวแรกตัว Deep Cleanser ค่ะถ้าใครไม่ได้ฟังนี่บอกจะพลาดมากๆนะคะคุณอยากสวยนะคะมีผิวพรรณที่ดีขึ้นและแตกต่าง สิ่งที่คุณไม่ได้ยินคือตัว Deep Cleanser ปกติแล้วถ้าสมมุติว่าเรานึกถึงการ เขาเรียกว่าล้างล้างทำความสะอาดผิว เราจะรู้สึกแค่ว่าล้างอย่างเดียวไม่ได้นึกถึงเรื่องของบำรุงถูกไหมคะ แต่ตัว Deep Cleanser ของเราค่ะ เราจะเป็นตัวเช็ดทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่อยู่บนใบหน้าของเรานะคะ ผลัดเซลล์ผิวแล้วก็เติมวิตามิน อี เข้มข้นให้กับผิวของเราด้วย นี่คือความพิเศษของ Deep Cleanser นะคะ ตัว Deep Cleanser ค่ะ มีสารประกอบหลักๆเลยนะคะ ก็คือตัวโสมนะคะ แปะก๊วยนะคะ แล้วก็ เห็ดซางฟางนะคะ ชาเขียวนะคะ ซึ่งเพิ่มวิตามิน อี ให้กับผิวพรรณของเรานั่นเองนะคะ วิธีการใช้ค่ะ เนื้อครีมของตัว Deep Cleanser นะคะ ครีมตัวนี้นะคะ จะมีลักษณะสีขาวนะคะ คล้ายๆกับวิปปิ้งครีมนะคะ ความนุ่มละมุนของเขานะคะ จากการสัมผัสนะคะ โหทานเฮโมฮิมกันใหญ่เลยนะคะ จากการสัมผัสลงไปสู่ผิวนะคะ จะทำให้ผิวของเราเกิดเป็น oil ค่ะ จากตัวฟองโฟมเกิดเป็น oil จากตัว oil เช็ดออกแล้วมันจะทำให้เราได้พื้นผิวที่สุภาพดีมากๆนะคะ นี่คือตัวแรกนะคะ ตัวเช็ดค่ะ ตัวที่สองค่ะ ตัวล้างนะคะ ล้างก็คือ foam cleanser นะคะ ตัว foam cleanser ข้อควรระวังนะคะ ในการใช้นะคะ ที่มีแนะนำผลิตภัณฑ์มา อย่าบีบเยอะนะคะ เพราะมันจะมันจะต้องใช้หลายส่วนในร่างกายเพราะหน้าเราเล็กนิดเดียวนะคะ เล็กนิดเดียวเพราะปริมาณของเขาประหยัดมากๆนะคะ ประหยัดมากๆ ควรจะซื้อเอาไปในห้องน้ำใครมีเกินสองห้องมั่งที่บ้านคะ ขอมือหน่อย ควรจะซื้อไปตั้งไว้ทุกห้องนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะวิ่งกันไปวิ่งกันมานะคะ เพราะว่าถ้าใครได้ใช้ตัวโฟมล้างหน้าอันนี้แล้วนะ สิ่งสำคัญรู้ไหมคะ ตัวโฟมล้างหน้าถ้าเราใส่ใจนะ สิ่งแรกที่เราจะได้รับเลยนะคะ ตัวเมลามีนที่อยู่บนหน้าของเราหันไปดูเพื่อนข้างๆได้เลยค่ะ หันไปดูกันเลยนะคะ ถ้าใครที่มีเมลามีนมาก นั่นหมายถึงว่าเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องของโฟมล้างหน้านะคะ เพราะโฟมล้างหน้าทั่วๆไปนะคะ เขามี chemical นะคะ ในการที่เขาจะไปกัดเซาะนะคะทำให้ผิวของเราแห้งลง แล้วทำให้เราเกิดฝ้าได้ง่ายนั่นเองนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ คิดว่าไม่อยากเป็นฝ้า ไม่อยากเป็นกระ ไม่อยากมีจุดด่างดำ ควรใส่ใจในการเลือกโฟมล้างหน้านะคะ โฟมล้างหน้าของอะโทมี่ค่ะ สารสกัดพิเศษนะคะ ก็คือตัวเห็ดสางวางสางเช่าค่ะ เขาจะทำอะไรให้กับผิวของเรารู้ไหมคะ เขาจะทำให้ผิวของเราอิ่มน้ำ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นลงบนใบหน้าของเราหลังจากล้างหน้า ถ้าท่านไหนได้ล้างแล้ว ขอมือหน่อยได้ไหม ว่าใครใช้โฟมล้างหน้าของอะโทมี่แล้ว โอ้โห ยังไม่มีคนใช้ก็มีนะคะ ยังไม่มีคนที่ไม่ใช้ก็มีนะคะ เมื่อกี้นี้สแกนแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใช้โฟมล้างหน้าของ Atomy อีก สี่สิบสี่ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สปอนเซอร์เคลียร์ด่วนนะคะ ว่าโฟมล้างหน้าของเรานี้ประหยัดขนาดไหนนะคะ เวลาที่เราใช้โฟมล้างหน้าทั่วๆไปค่ะ ดูเหมือนเราจะจ่ายตังค์น้อยนะ แต่คุณสมบัติของโฟมล้างหน้าของ Atomy นะคะ จ่ายตังค์น้อยแต่คุณภาพล้ำมากๆนะคะ สุดยอดในการล้างและที่สำคัญค่ะ เขาจะช่วยล้างนะคะ เซลล์ผิวของเรานะคะ ชั้นลึกให้สะอาดอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ วิธีการใช้ไม่ต้องบอกแล้วเนาะ โฟมล้างหน้าใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ และใครควรใช้บ้าง ฉันเป็นผู้หญิง ฉันเป็นผู้ชายใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะสินค้าของ Atomy ค่ะ หลีกเลี่ยงสารเคมีนั่นเองนะคะ ตัวสำคัญมากๆคือตัวนี้ค่ะ ตัวขัดเซลล์ผิวค่ะ คือ Peeling Gel ค่ะ มีหลายคนบอกว่านะคะ วันนี้นะคะ ความแก่มาเยือนฉันแล้วนะคะ ฉันจะทำยังไงกับมันดีนะคะ ฉันก็ซื้อครีมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาแพงแค่ไหนนะคะ เป็นหมื่นเป็นแสนก็ซื้อมาแล้ว แต่ยังไม่สวยสู้เจ้าของศูนย์การเรียนรู้เลยอ่ะมันมีประเด็นนะคะ สวยสู้เจ้าของศูนย์การเรียนรู้ไม่ได้ เขาคงใช้ของแพงนะ มีคนพูดอย่างนั้นนะคะ ปรากฏว่าค่ะ วันที่เขามาทดลองสินค้าที่ศูนย์การเรียนรู้เป็นไงคะ ราคาทั้งหมดเลยนะคะ ในตัว Evening Care Four Set ยังไม่สู้ครีมหนึ่งกระปุกที่เขาซื้อทาที่บ้านเลย แต่เขาสวยสู้หัวหน้าศูนย์ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่แตกต่างนะคะ ตัว Peeling Gel ค่ะ ความสามารถพิเศษของเขานะคะ ใครได้ใช้จะมีความรู้สึกแตกต่างจากตัว Peeling Gel ทั่วๆไป Peeling Gel ทั่วไปมีมากมายในท้องตลาด ถ้าเรา มันจะเป็นเกิดจากเม็ดบีบ เม็ดสครับนะคะ ในการขัดผิว ถ้าใช้ไปเรื่อยๆค่ะ ผิวของเราจะพังนะคะ เหมือนหน้าดินค่ะทุกท่านนะคะ ถ้าเราไม่เกลี่ยเลยผ่านไปสิบปีก็จะดำลง ดำลง ดำขึ้น อ่ะ ดำ ใช้เรียกดำขึ้นนะ ไม่ใช่ดำลงนะคะ ดำขึ้น เพิ่มความหนาของเซลล์ผิวมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ตัว Peeling Gel ของเรามีความสามารถพิเศษค่ะ ตัวความสามารถพิเศษของเราคือเราทำมาจากรากไม้เอม แล้วก็ตัวเปลือกส้มนะคะ สองตัวนี้ค่ะจะช่วยขจัดความมันนะคะ ถ้าใครได้ใช้ครั้งแรกตัว Peeling Gel เนี่ยค่ะ เซลล์เขาเรียกว่าสิวหัวเล็กๆที่อยู่บนใบหน้า จะหลุดออกตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย อันนี้การันตีนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ เขาจะผัดทั้งเซลล์ผิวที่ตายแล้ว หลังจากที่เราเช็ดล้างไม่หมดนะคะ มาเพิ่มในตัวขัดตัวนี้นะคะ ไปอีกชั้นหนึ่ง เพื่ออะไรคะ เราต้องใช้ Peeling Gel เพื่อเตรียมผิวค่ะ เตรียมผิวเพื่อบำรุงนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้สำคัญมากๆนะคะอ่ะตัวต่อมาตัวสุดท้ายคือตัวพอกนะคะ ตัวพอกเขาเรียกว่า Peel Off Mask นะคะของ Atomy ตัวนี้นี่จะบอกว่าใครมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างนะคะ ความหย่อนคล้อยของผิวหน้าของของเรามาแล้วนะคะมาแล้วนะคะ บางคนนะคะ อายุยังไม่เท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะนะคะแต่จริงๆแล้วอายุยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ความหย่อนคล้อยมันมาแล้วนะคะ มันมาถึงเราแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสินค้าโทมี่จะมาเคาะประตูบ้านคุณนะคะเคาะมือถือเรือนะ ถ้าใครไม่มีก็แปลกแล้วนะ มือถือนะคะเป็นปัจจัยสำคัญในเวลานี้ ตัว Peel Off Mask ค่ะ เขาจะช่วยปรับโทนสีผิวระดับหนึ่งนะคะ แล้วยังทำให้รูขุมขนของเราเล็กลงนะคะ เล็กลงมากๆนะคะ แล้วสิ่งสำคัญนะคะ ตัวสารประกอบที่เราใช้ในตัว Peel Off Mask ค่ะ เป็นอัญมณีนะคะ ผง amethyst ผงหยกนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มูลค่าสูงมากๆนะคะ ตอนนี้เป็นไงทองแพงนะคะแต่วันนี้ Peel Off Mask ของเรานะคะ ไม่ได้ขายในราคาทองหนึ่งบาทนะคะ แต่เราสามารถสวยได้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะความสวยนี่มันจำเป็นนะคะนี่ตอนแรกนี่ก็ไม่คิดว่ามันจำเป็นนะคะ พอเรามารู้จักกับธุรกิจอะโทมี่ใครอยากเป็นเศรษฐีเหมือนแผนการตลาดเมื่อกี้บ้างยกมือขึ้นค่ะ ใครอยากเป็นเศรษฐีคุณต้องกลับไปใช้ค่ะ เซตนี้สำคัญมากๆ เพราะอะไรคะ เราจะแนะนำผลิตภัณฑ์โดยที่เราใช้หน้าเราเป็นตัวบ่งบอก ถึงความสวยใสและก็ความจำเป็นในการใช้นั่นเอง ตัวนี้ห้ามพลาดนะคะอ่ะมาดูค่ะ ทั้งเซตนี้ที่นีพูดถึง พลาดไม่ได้สำหรับผู้หญิงนะคะ ที่ต้องการ เขาบอกว่าหน้าเราเป็นหน้าร้านในการทำธุรกิจ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ตามแต่นี่เชื่อว่าสิ่งแรกที่ทุกเห็นทุกคนมองก็คือผิวหน้าของเรานะเขาคงไม่ไปมองที่อื่นเนาะเขามองหน้าเราก่อนเลยนะ ถ้าไม่หน้าไม่ใสเป็นไงคะเขาบอกว่าถ้าภาษาโหราศาสตร์แย่เลยนะคะมองค้ำนะเงินไม่เข้านะเซตนี้จะตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลยนะ มาดูค่ะ Evening Care โฟร์ Set ของเราราคานะคะ ถ้าเป็น member มีคนยังไม่สมัครเมื่อกี้แอบดูเหมือนกันนะคะ ต้องสมัครก่อนนะคะ ถึงจะได้ในราคา หนึ่งพันกับแปดสิบ บาทนะคะ สิ่งสำคัญค่ะในการทำธุรกิจอะโทมี่นะคะ เราซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตมาตลอดชีวิตเราไม่ได้เงินคืน แต่วันนี้ถ้าเราควักตังออกมาซื้อ Evening Care โฟร์ Set นะคะ เราจะได้ พี วี นะคะ เพื่อเป็นส่วนแบ่งค่าการตลาดของเรา หนึ่งหมื่นสองพัน point นั่นเองนะคะ สุดยอดไหมคะสำหรับ Evening Care โฟร์ Set อย่าเพิ่งกดสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวจะรบกวนเพื่อนข้างๆนะคะ เดี๋ยวจบก่อนนะคะ ค่อยสั่งซื้อนะคะอ่ะมาดูกันค่ะ ตัวที่สองที่นีพูดถึง วันนี้ที่นีถามว่าอ่าระหว่างโควิดกับแดดกลัวอะไรมากกว่ากันนะคะ ชัดเจนนะคะ แดดแรงมากๆภาคใต้นะคะ มาอยู่สามวันรู้สึกจะค้ำลงนะ ใครมาหลายวันแล้วรู้สึกค้ำลงมากพี่ฝนค้ำลงบ้างไหมเออรู้สึก ไม่ค้ำนะคะ เพราะว่าเราเดินเดินเขาเรียกว่าเดินอ่าสกายวอล์กมาเลยนะคะ จากโรงแรมอ่ะมาดูค่ะ ความก่อนที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวครีมกันแดดปกป้องผิวของเรา เราควรจะรู้ความสำคัญของมัน เราอาจจะซื้อยี่ห้อไหนก็ได้นะ แต่ลองฟังของอะโทมี่ก่อนนะคะ ตัว sunscreen นะคะ ตัวกันแดดค่ะ เรามารู้จักสองเรื่องนะคะ ในการในรังสี ยู วี ค่ะ เรามารู้จักกับรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ก่อนนะคะ วันนี้ก็ฝึกฝนมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ไม่เก่งเรื่องผิดผลิตภัณฑ์ แต่เก่งเรื่องใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่เก่งเรื่องบรรยายแต่พูดได้ให้ทุกคนเข้าใจได้นะคะ มาดูตัว ยู วี เอ ค่ะ ยู วี เอ เนี่ยนึกถึงนะคะ แก่ก่อนวัยนะคะ แก่ก่อนวัย เซลล์ผิวชั้นลึกนะคะ มันทำร้ายด้วยแสง ยู วี นะคะ ยู วี เอ เนี่ยเขาสามารถนะคะทำให้เราถ้าเราไม่ได้ใช้ครีมกันแดดวันนี้เราเดินออกไปนะคะ เราเดินออกไปยืนตากแดดสักสิบนาทีในเวลานี้นะกำลังดีด้วยนะคะบ่ายสองครึ่งนี่เองนะคะ เราจะรู้สึกแค่ผลผลผลแรกที่เราได้รับคือ ยู วี บี น่าจะเปลี่ยนสีก่อนเลยนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เครียดนะ น่าจะเปลี่ยนสีก่อนนะ เพราะว่าแสงแดดจะกระทบมันจะดำจากภายนอกค่ะ แล้วส่วนสำคัญคือหน้าผากค่ะทุกคนนะคะ หน้าผากจะเป็นส่วนแรกนะคะของการรับแสงแดดมันจะทำให้หมองคล้ำมาก และที่สำคัญหน้าผากยังเป็นตัวบ่งบอกถึงรายรับด้วยนะคะ ถ้าใครหน้าผากเป็นไงไม่เงานะคะเขาบอกโหเฮงไม่ดีต้องไปแก้ไขนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงครีมกันแดดที่จะมาช่วยปรับโหเฮงของทุกคนนะคะอ่ะตัว ยู วี บี ค่ะ ถ้าเราทาครีมกันแดดทั่วไปที่เราไม่ได้ศึกษาตัว ยู วี บี เราก็จะรู้สึกว่าผิวทำไมไหม้จังนะคะ ไปทะเลผิวไหม้มากนะคะ แต่ ยู วี เอ ค่ะ ไม่ได้ทำวันนี้ ไม่ได้ทำร้ายเราในวันนี้นะคะ แต่จะทำร้ายเราไปเรื่อยๆค่ะ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ทำไมฉันดูมีริ้วรอย ทำไมฉันดูแก่ เพราะ ยู วี เอ ค่ะ เขาเข้าไปทำลายถึงผิวชั้นลึกของเรานั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่า ยู วี เอ กับ ยู วี บี ค่ะ ในสองส่วนนี้ ถ้าเราไม่ได้ใช้ครีมกันแดดนะคะ มันมีผลร้ายก็คือหนึ่งแก่นะคะ สองก็คือผิวสีหน้าดำนะคะ โหเฮงไม่ดีนะคะ มาดูค่ะ ตัวอะโทมี่นะคะ มี เอส พี เอฟ ค่า เอส พี เอฟ พี เอ บ่งบอกถึงอะไรนะคะ บางคนใช้ยี่ห้ออื่น ไหนใครใช้ครีมกันแดด ยี่ห้ออะโทมี่บ้างขอมือหน่อยได้ไหมคะ อ่า ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แสดงว่าครีมกันแดดเราขายดีนะ สุดยอดมากๆนะคะ อ้าวมาดูค่ะ ค่า พี เอ นะคะ อะโทมี่มีครีมกันแดดอยู่สองแบบค่ะ แบบแรกก็คือตัว sunscreen เรามาดูค่า พี เอ ก่อนนะคะ พี เอ ให้อะไรกับเรา ถ้า พี เอ บวกหนึ่งนั่นมันหมายความว่ากันแดดเรามากกว่าสองเท่าแต่อะโทมี่ค่ะมีค่า พี เอ ตัวแรกนะคะตัวนี้คือขายดีมากนะคะชอบมากๆนะคะตัว sunscreen ค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกนะคะแล้ว พี เอ มีให้เราถึงสามบวกนั่นมันหมายถึงว่ากี่เท่าคะกันแดดกี่เท่าคะใครเก่งตัวเลขนี้ไม่เก่งกดกันเอาเองนะคะอ่ะ พี เอ ถึงสามบวกอ่ะบอกให้ก็ได้นะคะว่าแปดเท่านะคะป้องกันได้แปดเท่านั่นเองนะคะและมีทางเลือกให้กับเราค่ะบางคนค่ะชอบอ่ะเขาเรียกว่าอยากหน้าใสๆขาวๆเป็นสาวเกาหลีนะอันนี้ก็เลือกสีขาวได้นะคะเดี๋ยวเขาจะปรับโทนเข้ากับผิวหน้าของเรานะอย่ากลัวเขาจะไปบังคับผิวของเรานะเขาจะปรับให้เหมาะกับผิวของทุกท่านเท่านั้นเองนะคะไม่ได้ทำให้เกิดความแตกต่างแล้วยังมีสีเบจนะคะสีเบจจะเป็นเหมือนกับรองพื้นเล็กๆนะคะให้กับเรานั่นเองนะคะแล้ววิธีการใช้อย่าใช้น้อยนะคะยิ่งแดดแรงๆแบบนี้ให้ใช้ประมาณเหรียญบาทนะคะเขาจะปกป้องเราได้นั่นเองนะคะแต่ข้อสำคัญคือล้างออกยากนี่คือความหมายของครีมกันแดดทุกแบรนด์นะคะแต่โทมี่เป็นไงคะมีตัว Evening Care โฟร์ Set เมื่อกี้มารอตอบโจทย์ทุกท่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหายห่วงค่ะยังไงก็ล้างออกหมดแน่นอนนะคะ อ่าต่อมาค่ะต่อมาค่ะก็คืออ่า อ่าตัวครีมกันแดดอีกตัวหนึ่งซึ่งสาวๆน่าจะชอบมากนี่เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะเพราะนี่เองก็ชอบมากๆนะคะก็คือตัว Essence Sunscreen นะตัวนี้ค่ะมีค่า พี เอ ให้พวกเราถึงห้าบวกไอ้สี่บวกนั่นเองนะคะมากกว่าเมื่อกี้หนึ่งเท่านะคะนี่คือความสุดยอดของเขานะคะ เขาจะทำหน้าที่ปกป้องนะคะเป็นพิเศษเพราะอะไรคะเขาบอก Absolute Absolute Essence Sunscreen นั่นเองนะคะตัวนี้ค่ะเขาจะปกป้องแล้วก็บำรุงผิวให้กับเรานะคะแล้วถ้าวันนี้ค่ะเรามาในห้องประชุมแบบนี้นะคะอ่ามามาในห้องประชุมแบบนี้นั่งนานๆนะคะเราก่อนที่จะออกไปเราอาจจะหยิบขึ้นมาทาซ้ำอีกรอบหนึ่งได้ก่อนจะเดินออกไปถ้ากลัวแสงแดดนะคะอ่าตัวนี้ทำมาจากอะไรนะคะมาดูคุณสมบัติของเขานะคะเขาทำมาจากนี่ค่ะ ผักเบี้ยใหญ่นะคะสารสกัดจากใบบัวบก นี่จะบอกว่าครีมกันแดดส่วนใหญ่นะคะเขาจะไม่มาใส่ใจรายละเอียดเรามากขนาดนี้นะคะคุณทาแล้วคุณเช็ดไม่ออกก็เรื่องของเรานะคะปกติเราก็ใช้ทีมครีมกันแดดอยู่แล้วนะหลายๆคนเชื่ออย่างนั้นก่อนที่จะมารู้จักผลิตภัณฑ์อะโทมี่นะคะเราใช้ครีมกันแดดมาเนิ่นนานแต่ทำไมผิวของเราแก่ลงนะคะหรือว่าอายุมากเอาไม่ใช่นะหรือว่าอายุมากแต่ในธุรกิจอะโทมี่ค่ะแม้เราจะอายุมากแค่ไหนก็ตามนะคะถ้าเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ค่ะผิวของเราจะการันตีถึงการย้อนวัยไปได้นั่นเองนะคะตัวใบบัวบกนี่มีความสำคัญมากๆในการทำสกินแคร์นะคะของอะโทมี่เพราะเขาช่วยยังไงอ่าอ่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แก้ช้ำในใช่ไหมถ้าเป็นใบบัวบกบ้านเราเนาะแต่ถ้าเป็นสินค้าในสกินแคร์ค่ะเขาใช้ ดี เอ็น เอ จากใบบัวบกนึกภาพออกไหมคะ ดี เอ็น เอ จากใบบัวบกนะคะที่จะทำให้สารสกัดเหล่านี้ทำให้ผิวของเราไม่เกิดการระคายเคืองนั่นเองนะคะและก็ยังทำบำรุงผิวของเราในระหว่างวันด้วยนี่คือความสุดยอดของตัว เอเซนซันนะคะราคาเป็นไงคะตัวแรก sunscreen นะคะราคา ถ้าเป็นสมาชิกแล้วพี่ต้องสมัครนะถ้าไม่สมัครไม่ได้ราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะคะถ้าเป็นตัว sunscreen ตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทสิ่งสำคัญค่ะในเมื่อเราบริโภคแล้วรักแล้วชอบแล้วใช้ดีแล้วเราควรจะคำนึงถึงอะไรไหมสะสมแต้มด้วยนะคะก็คือ สี่หมื่นห้าพัน คะแนนนั่นเองนะคะ ตัวสุดท้ายในการแนะนำผลิตภัณฑ์ค่ะ นี่จะบอกว่าตัววิตามินซีเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเล่าของนีเองนะคะนี่จะเป็นคนที่ทานวิตามินซีมาเยอะมากๆนะคะแต่มันไม่ได้ทำให้เรามีความรู้สึกพิเศษนะแต่วันนี้เราได้มาพบกับวิตามินซีของอะโทมี่ความพิเศษของวิตามินซีนะคะมันทำให้เราเป็นไงคะ ผิวของเราเปลี่ยนสีได้นะคะเปลี่ยนสีได้เรากินค่ายอื่นเปลี่ยนสีไหมไม่รู้นะคะแต่กินสินค้าอะโทมี่บริโภคอะโทมี่นะคะ Color Food วิตามินซีนะคะชื่อเขาค่อนข้าง บ่งบอกนะคะตัววิตามินซีค่ะ เขาบอกว่าสิ่งสำคัญในตัววิตามินซีจริงๆแล้วทุกคนจะรู้นะคะว่าร่างกายของมนุษย์เรานะคะวิตามินซีจะหายไปจากอะไรบ้างนะคะหนึ่งมลภาวะสองความเครียดนะคะสามนะคะก็คือถ้าวันนี้ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ารีบปลุกฉันจังเลยนะคะรีบปลุกจังเลยนาฬิกามันปลุกแล้วต้องไปทำงานนะต้องไปทำงานรู้สึกนิดนึงว่าทำไมต้องไม่อยากตื่นเลยนั่นคือความเครียดที่หนึ่งวิตามินซีหายไปแล้วค่ะถ้าใครคิดว่าโอ้เดี๋ยวฉันจะไปกินส้มส้มสักเท่าไหร่ดีนะคะตอนนี้ส้มกิโลละเท่าไหร่คะ เสียงดังๆหน่อยค่ะ บกนิดนึงนะคะ จริงๆวิตามินซีของอะโทมี่ราคามันน้อยมากๆนะคะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะมาดูค่ะวิตามินซีคุณสมบัติของเขาก่อนนะคะว่าเขาช่วยอะไรเราบ้างนะคะเขาบอกว่าวิตามินซีสิ่งแรกเลยนะคะต้านอนุมูลอิสระนะคะผู้หญิงทุกคนเคยได้ยินคำว่าอนุมูลอิสระแล้วกลัวนะคะกลัวใช่ไหมคะแม่แดงยิ้มกลัวไหมคะกลัวเอาไม่กลัวเหรอไม่กลัวอนุมูลอิสระนะคะอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะใช้อะโทมี่นะคะนั่นเองนะคะมาดูค่ะแล้วก็เสริมสร้างคอลลาเจนในไขกระดูกด้วยนะคะแล้วก็ทำให้อะไรคะไขกระดูกเราทำงานปกตินะคะแล้วก็ช่วยอะไรอีกคะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะสิ่งสำคัญค่ะทำให้หลอดเลือดของเราแข็งแรงด้วยโอ้โห วิตามินซีทำไมมหัศจรรย์อย่างนี้นะคะแต่วิตามินซีที่ไหนล่ะคะที่จะตอบโจทย์เรานะคะมาดูค่ะตัวอะโทมี่คัลเลอร์วิตามินซีค่ะ Food color ของเรามีทั้งหมดสามสีนะคะ มีวิตามินซีที่เราทานอยู่แล้วใครทานวิตามินซีบ้าง ที่ไม่เกี่ยวกับในซองนะที่ทานทุกวันทุกวันปกติทานวันละกี่ซองคะ อ่าวันละสองซองเอาถูกต้องมากเลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่ามีความเครียดนะวิตามินซีหายไปอ่ะโอเคค่ะมาดูสีเหลืองนะคะวิตามินซีของเรานะทำมาจากอะไรนะคะ สีเหลืองค่ะเขามีอยู่สองแบบนะคะก็คือมะม่วงแล้วก็ฟักทองนะคะใครไม่ชอบกินฟักทองภาษาใต้เรียกว่า น้ำเต้าแอะอยู่นานก็ค่อยค่อยขั้นจะรู้นิดนึงนะหลอกกันไม่ได้แล้วนะคะน้ำเต้านะ ปกติแล้วถ้าบางคนนะคะบอกว่าเด็กๆค่ะถ้าให้เขาทานฟักทองเขาค่อนข้างจะผืดผอมถูกไหมคะผืดผอมแต่วิตามินซีของเรามีในนั้นแล้วนะคะมีสีเหลืองค่ะสีเหลืองก็จะเป็นตัวเบอร์รี่นะแคนเบอร์รี่แล้วก็ทับทิม ทับทิมที่ภาคใต้นี่มาหลายเดือนแล้วแต่ไม่เห็นขายเลย นะคะไม่มีตรงคั้นน้ำขายถูกไหมคะมีแต่เดินเข้าไปในในตลาดแล้วมีขายถูกไหมคะ จริงๆทับทิมนี่คุณสมบัติพิเศษสำหรับผู้หญิงเราเลยนะนะคะเขาจะทำให้เราเป็นสาวขึ้นนะคะสวยขึ้นผิวกระจ่างใสขึ้นเปล่งประกายมากขึ้นนี่คือตัวคุณสมบัติของทับทิมนะคะแล้วในวิตามินซีของเราให้มานี่ขายขนาดไหนเนี่ยขายคงจะแพงนะวิตามินซีนะน่าจะแพงอย่าเพิ่งกดนะคะอ่ะพอสีขาวค่ะเป็นตัวสิ ผักจิกเกนเจอรี่ไอตัวนี้นะคะเขาจะบอกว่าคุณสมบัติพิเศษของเขาในสามสีของของอะโทมี่นะคะถ้าใครได้ทานแล้วคือเราค่อนข้างที่จะครบเลยใช่ไหมที่ตามหลักโภชนาการเวลาเดินไปอบตนะคะนี่ไปทำงานที่อบตนะคะเขาจะติดไว้เลยป้ายนะว่าวันหนึ่งเราควรบริโภคอะไรบ้างนะคะให้ครบกี่สีกี่สีอะโทมี่เราในซองเดียวนะคะซองเล็กๆที่อยู่ในมือของทุกท่านนะคะมีถึงสามสีนั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญในวิตามินซีค่ะ ที่มีเล่ามาทั้งหมดแล้วนะคะมาดูค่ะวิตามินซีของอะโทมี่นะคะราคาเป็นยังไงนะคะเขาสำรวจมาว่านะคะไทย อาร์ ดี ไอ บอกว่าถ้าเราจะทานวิตามินซีนะคะเขาบอกว่าห้ามทานเกินวันละเท่าไหร่คะ มีใครจำได้บ้างไหม อ่า อะโทมี่ของเราค่ะสมมุติว่าเราทานนะคะวันละสองซองนะคะ อืมมันอร่อยนะมันอร่อยมากเลยนะคะถ้าใครได้ทานในนั้นสองซองเขาให้ทานมื้อเดียวนี่แหละค่ะหลังหลังเบรกนะคะทานได้เลยนะคะอย่าเพิ่งพกกลับไปแจกคนอื่นเนาะลองกินดูก่อนนะคะว่าเราจะได้ความรู้สึกอะไรนะคะสิ่งสำคัญในตัววิตามินซีของอะโทมี่ถ้าวันนี้เราฟังแล้วเครียดจังนะคะเครียดจังคิดทั้ง คิดตั้งแต่แรกเลยทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ ความเครียดเกิดขึ้นค่ะ อาจจะกินได้ถึงวันละสี่ซองได้นะวันนี้นะคะ อาจจะกินเพิ่มได้นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเงินล้านอยู่แค่เอื้อมอ่ะ มีตัวเป็นๆให้เราเห็นน่ะ เราจะทำยังไงถึงเราจะทำได้ถูกไหมเริ่มมีความกังวล แต่อย่าเพิ่งคิดมากไปค่ะ เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆทุก part นะคะ อ่ะมาดูวิตามินซีของอะโทมี่นะคะ ราคาเท่าไหร่ดีนะคะ ขายสัก สามสี่พันดีไหมกล่องคุณภาพขนาดนี้นะ วันนี้ค่ะ อะโทมี่คัลเลอร์ฟู้ดวิตามินซีค่ะ ในราคาที่พี่คนนั้นยังไม่สมัคร member นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้าเราเป็นสมาชิกอะโทมี่แล้วนะคะ ให้ราคาแค่ หกร้อย บาทเท่านั้นเอง สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือ พี วี ค่ะ ให้ถึง แปดพัน พี วี นั่นเองนะคะ และในหนึ่งกล่องนี้นะคะ จับหารดูนะคะ ใครมีเครื่องคิดเลขนะคะ กล่องนี้มี เก้าสิบซองนะคะ หกร้อย บาทเท่านั้นเอง ถ้ากินวันละสองซอง เราจะกินไปถึงเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราอยากสวยมากขึ้นและเราเกิดความเครียดบ่อยๆนะ ก็ทานต่อไปได้เลยนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่มันจะหายไปคือมันจะไปกับปัสสาวะของเรานะคะ ฉี่แพงนิดนึงนะคะ แค่นั้นเองนะคะสำหรับนีค่ะ นี่จะนี่จะบอกทุกท่านว่า ในการทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะ สิ่งเดียวที่เราต้องอย่าอย่าเขาเรียกว่าสิ่งเดียวที่เราต้องกังวลและใส่ใจมากที่สุดค่ะ ก็คือสุขภาพของคนทำธุรกิจค่ะ หน้าร้านนะคะ จะเกิดจากหน้าเรานะคะ ผมที่ดีขึ้นจะเกิดจากแชมพูผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่เท่านั้นนะคะถ้าเราไปใช้ค่ายอื่น มันก็จะไม่เหมือนสินค้าอะโทมี่เราจะเล่ากับเขาไม่ได้นะคะ และผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ที่นีพูดถึงทั้งสามทั้งสามตัวนั้น เป็นผลิตภัณฑ์ใครเถียงว่ามันแพงแล้วรู้สึกว่าฉันคงไม่มีวาสนาจะได้ใช้มีไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเป็นสินค้าจำเป็นสำหรับผู้หญิงในตัว Even Care โฟร์ Set และเป็นสินค้าจำเป็นสำหรับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดเมื่อกี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกในห้องนี้ใช้ครีมกันแดดอะโทมี่นะคะ ปรบมือให้ตัวทุกท่านเองด้วยค่ะ ปรบมือด้วย ตัดสินใจฉลาดที่สุดเลยนี่จะบอกให้นะคะ เพราะทุกคนค่ะจะสวยขึ้นและไม่มีริ้วรอย และไม่แก่ก่อนวัยนั่นเองนะคะ พบกันที่ความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ
놀러와요 one day.